แบบฝึกหัด สองจุดสาม หน้า ห้าสิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีเรียงลำดับจากน้อยไปมาก ข้อที่สามค่ะ เศษเก้าส่วนสิบสี่ เศษสิบสามส่วนสามสิบห้า เศษสิบส่วนยี่สิบเอ็ด และเศษแปดส่วนห้า วิธีทำนะคะ เนื่องจาก เศษเก้าส่วนสิบสี่ เศษสิบสามส่วนสามสิบห้า และเศษสิบส่วนยี่สิบเอ็ด มีค่าน้อยกว่าหนึ่ง และเศษแปดส่วนห้าที่เป็นเศษเกินนะคะ มีค่ามากกว่าหนึ่ง ก็แสดงว่าเศษแปดส่วนห้ามากที่สุดนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงเปรียบเทียบ เศษเก้าส่วนสิบสี่ เศษสิบสามส่วนสามสิบห้า และเศษสิบส่วนยี่สิบเอ็ด พิจารณาเศษส่วนสามตัวนี้นะคะ เราจะเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสอง จำนวนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ตัวเศษจะต้องเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วน เก้า มากกว่าครึ่งหนึ่งของสิบสี่ สิบสาม นะคะ น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของสามสิบห้า สิบ ก็น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเศษเก้าส่วนสิบสี่ มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ส่วนอีกสองจำนวนนะคะ จะมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เนื่องจาก เศษเก้าส่วนสิบสี่ มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง และ สิบสามส่วนสามสิบห้า กับ สิบส่วนยี่สิบเอ็ด น้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นเราก็จะเปรียบเทียบ สิบสามส่วนสามสิบห้า กับ สิบส่วนยี่สิบเอ็ด โดยการหาครณของ สามสิบห้า และ ยี่สิบเอ็ด นะคะ นำเจ็ดมาหารนะคะ เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เหลือ เจ็ด คูณ ห้า คูณ สาม เจ็ด คูณ ห้า ได้ สามสิบห้า สามสิบห้า คูณ สาม ได้ หนึ่งร้อยห้า ดังนั้นนะคะ ครณของ สามสิบห้า กับ ยี่สิบเอ็ด คือ หนึ่งร้อยห้า เปลี่ยนตัวส่วนให้เป็น หนึ่งร้อยห้า นะคะ โดยเริ่มที่ สิบสาม ส่วน สามสิบห้า สามสิบห้า คูณ สาม เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า นำสามมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน สิบสาม คูณ สาม ได้ สามสิบเก้า สามสิบห้า คูณ สาม ได้ หนึ่งร้อยห้า และ สิบ ส่วน ยี่สิบเอ็ด ทำตัวส่วนให้เป็น หนึ่งร้อยห้า โดยนำห้ามาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน สิบ คูณ ห้า ได้ ห้าสิบ ยี่สิบเอ็ด คูณ ห้า ได้ หนึ่งร้อยห้า นำสองจำนวนนี้มาเปรียบเทียบกันนะคะ ซึ่ง สามสิบเก้า ส่วน หนึ่งร้อยห้า น้อยกว่า ห้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อยห้า แสดงว่า สิบสาม ส่วน สามสิบห้า ก็จะน้อยกว่า สิบ ส่วน ยี่สิบเอ็ด และ สิบ ส่วน ยี่สิบเอ็ด น้อยกว่า เก้า ส่วน สิบสี่ นะคะ ดังนั้นนะคะ เรียงลำดับจากน้อยไปมากได้ดังนี้ ตัวที่น้อยที่สุดนะคะ สิบสาม ส่วน สามสิบห้า สิบ ส่วน ยี่สิบเอ็ด เก้า ส่วน สิบสี่ และตัวที่มากที่สุดนะคะ แปด ส่วน ห้า คำตอบนะคะ สิบสามส่วนสามสิบห้า สิบส่วนยี่สิบเอ็ด เก้าส่วนสิบสี่ แปดส่วนห้า ต่อไปข้อสี่นะคะ ให้เปรียบเทียบ สามเศษแปดส่วนสิบห้า สี่สิบสามส่วนสิบสอง สี่เศษหนึ่งส่วนสอง ยี่สิบเจ็ดส่วนสิบ และ สิบแปดส่วนห้า วิธีทำค่ะ ในข้อนี้นะคะ มีทั้งจำนวนคละและเศษเกินนะคะ เราจะเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะ ตัวแรกค่ะ สี่สิบสามส่วนสิบสอง นะคะ เนื่องจาก สี่สิบสามส่วนสิบสอง เท่ากับ สามเศษเจ็ดส่วนสิบสอง ต่อไปนะคะ ยี่สิบเจ็ดส่วนสิบ เท่ากับ สองเศษเจ็ดส่วนสิบ และ สิบแปดส่วนห้า เท่ากับ สามเศษสามส่วนห้า จึงเปรียบเทียบ ตัวแรกนะคะ ตัวเดิมนะคะ สามเศษแปดส่วนสิบห้า ตัวที่สองนะคะ สี่สิบสามส่วนสิบสอง ซึ่งก็คือ สามเศษเจ็ดส่วนสิบสอง ตัวที่สาม สี่เศษหนึ่งส่วนสอง ตัวที่สี่นะคะ ยี่สิบเจ็ดส่วนสิบ ซึ่งก็คือ สองเศษเจ็ดส่วนสิบ และตัวที่ห้านะคะ สิบแปดส่วนห้า ซึ่งก็คือ สามเศษสามส่วนห้า ดูที่จำนวนนับนะคะ มี สาม สี่ และ สอง ซึ่ง สอง นะคะ น้อยที่สุด ดังนั้น สองเศษเจ็ดส่วนสิบ จะมีค่าน้อยที่สุด และ สี่ นะคะ มากที่สุด ดังนั้น สี่เศษหนึ่งส่วนสอง จะมากที่สุดนะคะ พบว่า สองเศษเจ็ดส่วนสิบ น้อยที่สุด และ สี่เศษหนึ่งส่วนสอง มากที่สุด ดังนั้นนะคะ เราก็จะเปรียบเทียบตัวที่เหลือนะคะ แล้วเปรียบเทียบ สามเศษแปดส่วนสิบห้า สามเศษเจ็ดส่วนสิบสอง และ สามเศษสามส่วนห้า ซึ่งเราพบว่าจำนวนนับนะคะที่เป็นสามเท่ากัน ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบโดยหาครนนะคะ จึงเปรียบเทียบ เศษแปดส่วนสิบห้า เศษเจ็ดส่วนสิบสอง และเศษสามส่วนห้า หาครนโดยใช้การหารนะคะ ครูนำห้ามาหารนะคะ ห้าคูณสามได้สิบห้า ห้าหารสิบสองไม่ได้ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ต่อไปนำสามมาหารนะคะ สามหนึ่งสาม สามสี่สิบสอง สามหนึ่งสาม ก็จะเหลือห้าคูณสามคูณสี่ ห้าคูณสามได้สิบห้า สิบห้าคูณสี่ได้หกสิบ ซึ่งครนของสิบห้า สิบสองและห้า คือหกสิบ เราจะเปลี่ยนให้มีตัวส่วนเป็นหกสิบนะคะ เริ่มที่แปดส่วนสิบห้า สิบห้าคูณสี่ได้หกสิบ นำสี่มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน แปดคูณสี่ได้สามสิบสอง สิบห้าคูณสี่ได้หกสิบ ต่อไปนะคะ เศษเจ็ดส่วนสิบสอง สิบสองคูณห้าได้หกสิบ นำห้ามาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้า สิบสองคูณห้าได้หกสิบ ต่อไปเศษสามส่วนห้านะคะ ห้าคูณสิบสองได้หกสิบ นำสิบสองมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน สามคูณสิบสองได้สามสิบหก ห้าคูณสิบสองได้หกสิบ แล้วเราก็จะนำสามจำนวนนี้มาเปรียบเทียบกันนะคะ ซึ่งเราพบว่า สามสิบสองส่วนหกสิบ น้อยกว่า สามสิบห้าส่วนหกสิบ และ สามสิบห้าส่วนหกสิบ ก็น้อยกว่า สามสิบหกส่วนหกสิบ แสดงว่า แปดส่วนสิบห้า น้อยกว่า เจ็ดส่วนสิบสอง และ เจ็ดส่วนสิบสอง ก็น้อยกว่าเศษสามส่วนห้า ดังนั้นนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่า สามเศษแปดส่วนสิบห้า น้อยกว่า สามเศษเจ็ดส่วนสิบสอง และ สามเศษเจ็ดส่วนสิบสอง ก็น้อยกว่า สามเศษสามส่วนห้า ดังนั้นนะคะ เรียงลำดับจากน้อยไปมากได้ดังนี้ ตัวที่น้อยที่สุดนะคะ สองเศษเจ็ดส่วนสิบ ตามด้วย สามเศษแปดส่วนสิบห้า แล้วก็ สามเศษเจ็ดส่วนสิบสอง แล้วก็ สามเศษสามส่วนห้า และสุดท้ายตัวที่มากที่สุด สี่เศษหนึ่งส่วนสอง หรือ เราเรียงตามโจทย์ที่ให้มานะคะ สองเศษเจ็ดส่วนสิบ ก็คือ ยี่สิบเจ็ดส่วนสิบ สามเศษแปดส่วนสิบห้า เหมือนเดิมนะคะ สามเศษเจ็ดส่วนสิบสอง เปลี่ยนเป็น สี่สิบสามส่วนสิบสอง สามเศษสามส่วนห้า ก็คือ สิบแปดส่วนห้า และ สี่เศษหนึ่งส่วนสอง เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นคำตอบนะคะ เรียงจากน้อยไปมาก ก็จะได้เป็น ยี่สิบเจ็ดส่วนสิบ สามเศษแปดส่วนสิบห้า สี่สิบสามส่วนสิบสอง สิบแปดส่วนห้า และ สี่เศษหนึ่งส่วนสอง